นะครับว่าประเทศนะครับ ใกล้ถึง นะครับล้มละลายเอาแน่นอนเอาวันนี้มาแสดงความยินดีกับเสรีรวมไทย แล้วก็ทิศทางเหล่านี้เนี่ยมันบ่งบอกตั้งแต่เอาจริงๆถ้านับรวมไปตั้งแต่คุณชัชชาตินะ ก่อนคุณชัชชาติก็จะมีสนามการเลือกตั้งที่ ประชาชนเนี่ยนะครับสะท้อน นะครับ เสียงของตัวเองพลังของตัวเองผ่านการเลือกตั้ง วันนี้หลายๆสำนัก นะครับหลังจากที่ มีการนับคะแนนก็แน่นอนล่ะครับขึ้นพาดหัวเลยว่าแลนสไลด์ เสียงแห่งประชาธิปไตยและแลนสไลด์และเป็นเสียงที่ไม่ซื้อ นะครับเป็นเสียงที่ไม่ซื้อผมเองได้มีโอกาสลงพื้นที่ กับ นะครับเสรีรวมไทยเขต4พี่น้องครับ ชนกับธรรมนัส แน่นอนธรรมนัสเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้สมัครคนเดียวกันที่โดนใบเหลือง นะครับก็ได้คะแนนขาดลอยนะต้องบอกว่าได้คะแนนขาดลอยเลย นะชิงกับเสรีรวมไทยเนี่ย มาในรอบนี้นะครับ คุณธรรมนัสไม่ได้นั่ง นะกุมบังเหียนในฐานะ นะครับแม่ทัพของพรรคพลังประชารัฐ แต่ กลับกลายนะครับ นะ มาเปิดพรรค ชื่อพรรคเศรษฐกิจไทย แน่นอนก็นั่งเป็น หัวหน้าพรรค หมายมั่นปั้นมือว่าต้องมีสส เขาเรียกว่าสสคนแรกนับตั้งแต่เปิดพรรคขึ้นมานะครับแต่ว่าคุณธรรมนัสมีสสหลายคนแล้วนะ ที่แยกตัวมาจากประชารัฐ แต่แน่นอนน่ะสนามแรก นะครับ ที่ลงชิงชัยผู้ว่า ลงชิงชัยสสเนี่ยโดยมีผู้สมัครก็คือคนเดิมคนที่โดนใบเหลืองคราวที่แล้ว นะครับในการ เลือกตั้ง ลำปางใช่ไหมเลือกตั้งซ่อมแทนคนเก่า ก็มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะกกต.ก็เลยตัดสิทธิ์โดนใบเหลือง คุณธรรมนัสก็จับผู้สมัครคนเก่าเนี่ยนะที่โดนใบเหลืองก็มาชิงชัยอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ไม่ได้ชิงชัยในนามของ พรรคพลังประชารัฐต้องยอมรับจริงๆว่าคุณธรรมนัสเนี่ยแสงเมื่อก่อนเนี่ย มันเจิดจรัสเหลือเกิน มันเจิดจรัสเหลือเกิน นะครับ นะแต่พอย้ายมา แล้วเป็นสังกัดของตัวเองเนี่ย แสงที่เคยเจิดจรัสมาสำหรับ คุณธรรมนัสเนี่ยจาก 100% เนี่ย ให้ผมดูเนี่ยไม่ถึง 40% จากเมื่อก่อนนะเพราะพวกเราอย่าลืมนะครับ ที่ได้คะแนนขาดร้อยเนี่ยหนึ่งอยู่ฝั่งรัฐบาล สองก็คล้ายๆคุณธรรมนัสเป็นผู้จัดการรัฐบาลไปซะแล้วนะแล้วก็คุณธรรมนัสก็กุมบังเหียนมีสสอยู่ในมือมีกลุ่มสสที่เข้าด้วยคุณธรรมนัส นะมีบารมี มีแสง นะฮะคล้ายๆก็คืออยู่เหนือนะครับเป็นรองแต่เฉพาะลุงตู่ การเลือกตั้งคราวที่แล้ว มันก็เลยได้พรรคพลังประชารัฐ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันครับหลังจากที่ลงพื้นที่แล้วผมก็ลงพื้นที่ในจังหวัดลำปางเขต4ศพปราบหรือว่าหลายๆอำเภอเนี่ยนะครับนา 4-5 อำเภอเนี่ยก็ ปรากฏว่าประชาชนเนี่ย วันนี้เงินซื้อเขาไม่ได้นะ พี่น้องทั่วประเทศไทยเนี่ย จะเหมือนชาวลำปางหรือเปล่า ให้เงินแน่นอน จะเรียกไปประชุมท่านฟังดีๆนะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าเขตลำปางนะเดี๋ยวกลับกลายเป็นใส่ร้ายเขาอีก คือ นักการเมืองคนไหนก็ได้ จะให้ตังเราไปนั่งฟังเขาพูดหรือปราศัยก็ไป ท่านฟังดีๆนะก็ไป จะเรียกก็ไป จะบอกว่าให้เลือกก็พยักหน้า แต่พอวันที่ลงคะแนนเขาไม่ใส่ให้ เขาไม่ใส่ให้นะครับ เพราะว่าวันนี้ พี่ๆลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่เป็นชาวนาทั้งหลายเนี่ย ในจังหวัดลำปาง เขาบอกเขาต้องการคนดี เขาต้องการคนดีเขาต้องการพรรคที่เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ทุจริต นะครับซื่อตรง นะครับ แล้วตรงฉิน มันก็ตรงกับท่านเสรีหมดเลย แต่บอกกันตรงๆว่า วันนี้ต้องยกเครดิตให้ท่านเสรี คุณเชื่อไหมวันแรก ที่ประกาศปั้งแล้วลงหาเสียงเนี่ย ท่านเสรีเดินหาเสียงในทุกๆบ้าน ในทุกๆบ้านในบ้านทุกๆหลังทุกๆซอย นะครับตามจำนวนเขตลำปาง 4-5 อำเภอ ลงด้วยตัวท่านเสรีเอง เดินดุ่มดุ่มดุ่มไปคนเดียว นะในทุกๆวันจนถึงวันสุดท้าย นะครับจนถึงวันสุดท้ายก็คือเมื่อวาน หลัง6 โมงก็หยุดกิจกรรมทุกอย่าง คือต้องบอกว่า ผู้สมัครในเขตก็ช่วยสส ในพรรคก็ช่วย แต่ซาบซึ้งใจและสู่ฮก ในความตั้งใจคุณนึกว่าออกมาคนอายุ73 74อ่ะ หัวหน้าพรรค เดินทุกวัน เดินตั้งแต่6 โมงยัน1 ทุ่มตามสเกจที่วางเอาไว้เนี่ยผมดูนะเขาจะมีเป็นแบบแผน วางไว้เลยว่าวันนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหน แล้วไปตั้งแต่6 โมง6 โมง ลงตลาดเดินลงพื้นที่จนถึง6 โมงเย็นนะถึงกลับเข้าที่พัก คนอายุ70กว่าซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค ทำอย่างนี้ทุกวันนะ ตลอดระยะเวลา ตั้งแต่วันแรกที่ประกาศให้มีการเลือกตั้งจนถึงวันสุดท้ายผมว่าไม่ได้ก็แปลกแล้ว และผมว่าไม่ได้เนี่ย พ่อแม่พี่น้องก็ใจจืดใจดำเกินไปแล้ว เพราะจุดยืนไม่เคยเปลี่ยนนะ ไม่เอาทุจริตไม่เอาซื้อเสียง นะ แล้วก็จุดยืนก็คือยังไง ข้าราชการที่มันซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่มันทุจริต ท่านจัดการหมดกี่คนมาแล้ว พวกเราก็เห็น ทุกคนประชาชนนะ ขนลุกสู้เลยคุณเชื่อไหมตอนนี้ผมไปช่วยหาเสียง ประชาชนพอได้ยินรถแห่ ผมไม่รู้นะว่าจังหวัดอื่นเหมือนกันหรือเปล่า พอได้ยินรถแห่ท่านเสรีมาเนี่ย แต่ละคนแต่ละบ้านเรือน ในซอยหรือในถนนเส้นนั้น ออกมายืนอยู่หน้าบ้าน รถท่านเสรีผ่านแล้วยกอย่างเงี้ย เบอร์หนึ่งเบอร์มันขนลุกอ่ะ มันจะไม่แลนสไลด์ได้ยังไงอ่ะ ไอ้แค่นี้ไม่พอนะ คนหรือชาวบ้านหรือชาวนาที่ขับรถสวนมาสวนรถท่านนะเพราะผมนั่งคันเดียวกับท่าน สวนรถมารถหาเสียงสวนรถท่านมารู้ว่าเป็นรถท่านเนี่ยยกมืออย่างเงี้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วคุณจะไม่ให้แลนสไลด์ได้ยังไง เพราะชาวบ้านเห็นถึงความตั้งใจ ตั้งแต่วันแรกประกาศให้มีการเลือกตั้งท่านดูเดินลงโอ้ยิ่งกว่าคนหนุ่มคนสาว หัวหน้าพรรคอายุ70กว่าใครทำได้แบบนี้มั่งผมถามจริงว่าใครทำได้ไหม อย่างน้อยยศ พลตำรวจเอก นะเท้าต้องไม่ติดดินระดับหัวหน้าต้องมาปิดงานวันสุดท้าย ต้องมากล่าวปราศัยแล้วก็กลับบ้าน ไม่ได้มาลงพื้นที่กับสสเขต นะคนที่ก็เป็นหน้าที่สสเขตเป็นหน้าที่ลูกพรรคคุณทำกันไปผมระดับนายพลผมก็มาแค่ปราศัยนะประเดี๋ยวประดาวผมก็กลับที่พักผมก็กลับกรุงเทพไปอยู่กรุงเทพนะ10 วันผมมาอีกรอบนึงนี่คือหัวหน้าพรรคคนอื่นที่ไม่ใช่ท่านเสรีแต่ท่านเสรีผมบอกเลยว่าลงนะ ลงตั้งแต่เช้า6 โมงนะครับ กินข้าวเช้านะครับ นะกินข้าวเช้า แล้วเดินทุกหลังคาจริงๆเดินทุกหลังคานี่ผมเล่านะเพราะบางคนอาจจะไม่รู้ ว่าท่านทำงานยังไงท่านถึงได้แลนสไลด์อย่างนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้แต่ผมจะกล่าวให้ทุกคนรู้ว่า ท่าน กินข้าวมื้อเดียว8 โมง นะครับ จนถึง6 โมงเย็นตอนเที่ยงท่านไม่กินข้าวผมถามว่าทำไมท่านไม่กินข้าวท่านบอกว่าท่านกินแค่มื้อเช้าตอนเที่ยงก็กินแค่กาแฟและท่านก็จะลงพื้นที่ต่อ ลงพื้นที่ต่อเป็นอย่างนี้ทุกวัน ไม่ชาวลำปางจะใจจืดใจดำได้ยังไงเขารัก เขาศรัทธา แล้วเขาชื่นชม ว่าในจอทีวี กับตัวจริงเนี่ย ไม่ถือเนื้อถือตัวเลยและเข้าถึงชาวบ้าน พูดหยอกล้อชาวบ้านร่างกายแข็งแรงท่านบอกว่าท่านพูดเสมออยู่หนึ่งคำว่า หมอบอกว่าอายุ90 กว่าเนี่ยท่านถึงจะเริ่มไอเพราะตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรง แข็งแรงบึ๋งปัง ตอนนี้70กว่า หมอทักว่าประมาณ90กว่านะถึงจะเริ่มไอนี่ มีอารมณ์ขันท่านเห็นไหมและนี่คือความตั้งใจของคนคนหนึ่งซึ่งตลอดชีวิต ของคนคนหนึ่งที่รับราชการและเป็นหัวหน้าพรรค ผมยังศรัทธาคุณเอางี้ดีกว่าผมยังศรัทธา ขนาดผมเป็นคนที่บอกว่าโอเคใกล้ชิดท่านอ่ะผมยังศรัทธาแล้วคนอื่นที่เห็นภาพอ่ะ คุณเห็นไม่ผิดหรอกนี่คือความจริง นี่คือสิ่งที่เป็นไม่ได้เมค อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเป็นคำพูดที่ เสียงต่างๆที่ใช้คำว่าแลนด์สไลด์วันนี้มันเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของท่านจริงๆอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วเนี่ยเหมือนคุณปุ๊กพูดอ่ะแม่งชื่อตู่เหมือนกันนะ ตอนนี้นายกตู่เหมือนกันต่อไปอาจจะเป็นนายกตู่ชื่อตู่เสรีรวมไทยก็ได้แต่ตู่สองตู่เนี่ยแม่งแตกต่างกันฟ้ากับเหว แตกต่างกันฟ้ากับเหว ผมถามว่า ตู่อีกตู่เนี่ยจะลงพื้นที่เหมือนกับ ท่านเสรีไหมตู่ท่านเสรีไหมไม่มีอ่ะทั้งที่ ดูดิฮะรุ่นพี่เขาทำเป็นตัวอย่าง ตู่นายกนี่เป็นรุ่นน้อง เคยทำตามตัวอย่างที่มันดีไหม ท่านดูดิฮะ ลงพื้นที่อย่างนี้มีใครทำได้มั้งไหม มีใครทำได้มั้งไหม ขนาดหัวหน้าพรรคไม่ต้องอายุ74หรอกนะ 40-50 ก็ไม่ทำแบบเนี้ย ก็ไม่ทำแบบเนี้ยไม่เอาอะนะ เดินขาลากเดินจนรองเท้าสึกอะ เดินจนรองเท้าพังอะ แล้วคุณไปดูเท้าสิ แล้วคนกระดูกกระเดี่ยวอายุ74เดินเนี่ยเป็นแรมเดือนอะทุกวันอะ คุณจะใจดำขนาดไหนอะที่คุณจะไม่เลือกอะแล้วมันคือแลนด์สไลด์อย่างแท้จริงอะมันเกิดจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆอะ วันนี้ว่าอะไรไม่ได้แล้วผมเชื่อแน่นะครับว่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้แล้วมันเป็นเวและทิศทางที่ประชาชนคิดว่าวันนี้ให้เงินมาไม่เป็นไรให้เงินมาแต่ไม่เลือก เพราะถ้าเลือกสุดท้ายประเทศจะเป็นเหมือนศรีลังกา
Music.